สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ป้อมประนอมนะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ห้าแยกลาดพร้าวครับนะด้วยความสุภาพครับอย่าด่าพี่ๆตำรวจนะครับวันนี้ป้อมจะมารณรงค์ให้ทุกคนไม่เหยียบเส้นทึบนะครับห้าแยกลาดพร้าวนะครับช่วยบอกต่อกันแล้วกันนะครับตำรวจขยันเสียเหลือเกิน อ่ะนะครับนี่จุดนี้นะครับ คุณจะได้เห็นแบบประสบการณ์ดีๆครับอืม เห็นไหม อ่ะแล้วนะครับ ขออนุญาตปรับปรับกล้องนิดนึงแพนกล้องนิดนึง อาจจะไม่ค่อยเห็นนะเออ อ่ะนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับด้วยความสุภาพนะครับนี่นะครับเมื่อกี้นี้ดักกันอยู่สามคนนะครับตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งนาย เออเหลืออยู่หนึ่งนายนะครับ เราก็สังเกตการนะครับการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งนายก็ ยืนดักได้แล้วนะครับอืมอันนี้เป็น อีกผลงานหนึ่งนะครับของ จราจรกลางที่ นะครับขยันขันแข็งมากนะครับอืมจริงๆผมว่าจะไม่ไลฟ์สดนะครับดูเพราะว่าบางทีพี่ๆจราจรเขาอาจจะเขินอายนะครับเวลาเจอกล้องอะไรประมาณนี้นะครับ อืมไม่ต้องเขินอายนะครับนะทำหน้าที่ท่านต่อไปนะครับตอนนี้ผมก็ อ่าดูนะครับ มันอาจจะบังรถนิดนึงนะครับนะท่านผู้ชม อาจจะบังรถนิดนึงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามา อ่าเดี๋ยวติดสัญญาณไฟสักประมาณเหลืออีกประมาณเก้า แปด เก้าวินะครับคุณจะได้เห็น ประสบการณ์ดีๆครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาครับสวัสดีพี่สุเทพครับ อ่าอ่าบางคนบอกว่าเอ้ยมาถ่ายทำไมว่าเห็นรถเมล์นะครับไม่ไม่ครับนะอ่านะครับรถก็ติดไฟแดงครับ ติดไฟแดงกันไปก็คุณจะได้เห็นนะครับนี่นะ อ่าเวลาเขา ปฏิบัติหน้าที่เขาก็ประมาณนี้แหละครับนะ นี่ครับเป็นจุดที่ เขาเรียกว่า อ่าจุด ทำงานนะครับอย่าไปใช้คำว่าจุดทำมาหากินนะครับนะ อันนี้ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพมหานครชาวจตุจักรนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทั่วประเทศครับ มาในย่านนี้ท่านจะได้เห็นจราจรกลางมายืนดักกัน อยู่แทบเป็นประจำนะครับบางทีก็ตั้งด่านนะครับท่านผู้ชม จุดนี้ เอ่อบางบางวันตั้งด่านบางวัน เอ่อออกมายืนดักกันแบบนี้แหละครับ มันสะดวกดีเนาะ บางทีเขาก็ติดตามผมนะครับพี่ๆตำรวจจราจรกลางนะครับนะตั้ง บ้านฟ้าบ้านแดงบ้านดำนะครับนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะไล่เท่าไหร่หรอก เออบางทีเขาก็ ทำงานไป เขาก็ จะจะดูโทรศัพท์ไปอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> แถวไหนครับ ห้าแยกลาดพร้าวครับห้าแยกลาดพร้าว ใครที่ขับรถก็แชร์บอกต่อกันนะครับใครที่มีแฟน เอ่อหรือ เป็นพี่ผู้หญิงขับนะครับน้องผู้หญิงขับก็บอกต่อกันแล้วกัน สำหรับ เอฟ ซี ป้อมประนอมครับอ่าทาง อ่านักรบป่าเถื่อนเรา มารณรงค์ครับให้ทุกคน อ่ารู้จักนะครับ เคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรครับ ไม่ฝ่าฝืนกฎ จราจรนะครับในแยกนี้ อืม นี่แหละครับเราก็สังเกตการณ์ครับ อยู่ระยะไกลอยู่นะครับไม่ได้เพราะว่ามันเข้าไปลำบากนะครับเรา เข้าเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับเพราะมันอยู่ไกลพอสมควรอยู่นะครับ ห้าแยกลาดพร้าวครับด้านขาออกครับมุ่งหน้า รัชโยธินหรือเกษตรครับ ขณะนี้ก็อีกไม่นานนะครับก็จะเป็นเวลาเร่งด่วนนะครับใครที่ ผ่านมาในแยกนี้ก็ระมัดระวังครับอย่าเหยียบเส้นทึบ นี่คือสำคัญเลยนะครับอย่าฝ่าไฟแดง อย่าเหยียบเส้นทึบอย่าฝ่าไฟแดงนะครับ อีกสองนายไปแล้วนะครับเหลืออีกนายหนึ่งตอนนี้ นายหนึ่งก็ ทำได้ครับงานนะนะงานดักนะนะก็เรียกว่างานดัก เห็นไหม เรียบร้อยครับนะ เห็นไหม เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับเส้นนี้บอกเลยนะครับเข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยน ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่ มือใหม่หัดขับครับ มือใหม่หัดขับนี่ท่านดูดีๆครับ บอกลูกบอกผัวบอกเมียของท่านดีๆครับ วิ่งวิ่งผ่าน วิ่งผ่านไฟแดงได้ไหมครับ <laughs> ผ่านผ่านคือยังไงครับ <laughs> อ่า วันนี้เราก็ได้มานะครับ สังเกตการการทำงานแล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ในแยกนี้ อยู่เป็นประจำครับทุกคน เอ่อ เออนะครับ ติดไฟแดง ได้อีกไม่นานนะ <laughs> น่าได้อีกไม่นาน ว่าจะให้เข้าไปแบบจริงๆโทรศัพท์ผมมันก็ค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะเออค่อนข้างที่ไกลอยู่ เออให้ดู อ่าห้าแยกลาดพร้าวครับ ก่อนหน้านี้สามสามนายครับ ที่เขาทำก็เขาก็รักประชาชนนั่นแหละครับนะอย่าไปว่าเขาเลยนะครับด้วยความสุภาพครับ อืม ที่ออกไปสั่งก็เพราะรักประชาชนนั่นแหละไม่อยากให้ประชาชนแบบเหยียบเส้นทึบนะครับ ทำกันมาแบบนี้แบบรุ่นต่อรุ่นครับจุดนี้บอกเลยครับใครมีประสบการณ์ ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับใครมีประสบการณ์ดีๆยืนดักทั้งวันก็ได้ครับตรงนี้ บอกเลยครับว่ายืนดักกันทั้งวันก็ได้ เรียบร้อย <laughs> เอ๊ะ อ่า เดี๋ยวทุกคนดู ปึ๊บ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  เดี๋ยวนะ ปึ๊บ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  อืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ดูดูแบบ เราจะดูใกล้ๆดีกว่าเนาะ เออ ให้ดูใกล้ๆดีกว่า มันลายตา อืม เห็นไหมครับ พื้นผิวมันไม่ค่อยโอเคเนาะ เออแต่ก็พอได้อยู่นะ ก็ตามนี้ครับท่านผู้ชมเพราะว่า บริเวณตรงนี้คนเหยียบเส้นทึบก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับนี่ อาแยกลาดพร้าวครับดูดีๆครับเส้นทึบ ผู้คนมาใช้เยอะมากครับ เลี้ยวซ้ายจะไป ดอนเมืองครับนี่ คนเข้าทางผิดคนโอ้โหเยอะมากครับบอกเลยว่าเข้าเยอะ พอสมควรอยู่นะครับ เอาฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับเหยียบเส้นทึบ ฝ่าไฟแดงนะครับ จุดนี้ก็คืออีกจุดหนึ่งนะครับที่ทุกคนต้องระมัดระวังครับอย่าเหยียบ โดนแน่ๆครับนะเหยียบปุ๊บเนี่ยโดนปั๊บ นะทางไปรัชโยธินครับตรงนี้ อ่าเลี้ยวซ้ายไปจะไปลาดพร้าวครับ อ่าช่องนี้จะเป็นช่องลาดพร้าวนะช่องเนี้ยช่องนี้จะเป็นลาดพร้าวช่องนี้จะไป อ่ารัชโยธินครับ จับเสร็จมายืนดักใหม่ครับ จับเสร็จมายืนดักใหม่จับมาก เอานะครับนี่ครับยืนดักกันแบบนี้แหละครับง่ายดี ด่านไม่ต้องยืนดักแบบนี้ง่ายดีนะครับ นะครับด้วยความสุภาพครับใครที่เข้ามาแล้วก็แชร์บอกต่อนะครับมีลูกมีหลานขับรถมาเส้นนี้หรือใครที่เป็นมือใหม่หัดขับครับดูดีๆครับตรงจุดนี้เลยตำรวจ จราจรจะชอบมายืนดักนะครับนะ นี่คือวิธีการที่เขาทำงานนะครับเราก็ ไม่ไม่ไม่ต้องใช้คำว่าซุ่มเนาะมาเขาเรียกว่ามาสังเกตการนะครับนะมาสังเกตการการทำงาน บางวันก็มีสามนายบางวันก็มีสี่นาย บางวันก็มีหนึ่งนายนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่า พี่ๆเขาจะสะดวกยังไงอะไรประมาณนี้เนาะ เออนายนี้ก็สะดวกดักอยู่คนเดียวก็ อืมก็ได้คนเดียวนะ <laughs> เออ ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันนะครับ พี่ตำรวจก็ใกล้เป็นสาวกนะครับ อ่าสวัสดีทั้งสาวกนะครับของพี่ๆตำรวจจราจรทั่วประเทศแล้วก็แก๊งหางปลาทูด้วยครับทางบ้านที่กำลังรับชมเนาะ อืมอันนี้จะเป็นงานจราจรของ สน.วิภาวดีครับจุดนี้ ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ของพี่ๆตำรวจจราจรนะครับ อืมเป็นจุดยุทธศาสตร์ สำคัญเลยครับ สลับวนเวียนกันมา อืม ถ้าวันไหนเขาเปิดมาปุ๊บเนี่ยเห็นป้อมประนอมไลฟ์สดเนี่ยเขาก็จะ ไม่รู้เขาจะจับรถไปเลย <laughs> อะไรก็มีนะครับนะ เออ เออ ตอนนี้รู้สึกว่า จะรู้เออเขาเรียกว่ารู้สึกตัวแล้วครับว่ามีคนมาไลฟ์ <laughs> นะครับถ้ามีคนมาไลฟ์มีเพื่อนมาบอกเขาก็จะนะครับบอกกันเลยว่าเอ้ยมีคนมาไลฟ์นะอะไรประมาณนี้ใช่หรือไม่ <laughs> อ่าเดินกันไปแล้วนู่นเดินไปแล้วนะครับเดินไปป้อมแล้ว จะเดินไปเดินมานะครับนะ หมานไปเนาะ ถ้ายังไม่นะครับได้ยอดก็มายืดดักใหม่ครับ อ่าทักทายกันทุกคนนะครับ อย่าด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับนะ อย่าด่า เจ้าที่ตำรวจจราจรนะครับเดี๋ยวเขา จะแจ้งความนะครับ ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอีกโอ้ยมัน เสียตังค์นะครับนะ ติดคุกด้วย ที่ผมมานำเสนอเนี่ยแล้วก็มาประชาสัมพันธ์รณรงค์เนี่ยผมก็ไม่ได้มาด่าเจ้าที่ตำรวจนะครับผมเข้าใจในการ ปฏิบัติงานนะครับ ของพี่ๆตำรวจ เราเข้าใจนะครับความรู้สึกของตำรวจ อ่าตอนนี้นะครับป้อมประนอมก็ ไลฟ์สดนะครับ อ่าทั้งสองช่องทางนะครับกำลังไลฟ์สดทั้งสองช่องทางให้ทุกคน ไม่รู้ว่าเอออันนี้ไหม อืม ว่าจะไลฟ์ทั้งสองช่องทางก็มันไม่ค่อย สะดวกนะครับนะ สลับกันดูก็ได้นะครับในบ้านฟ้าในบ้าน แดงนะครับแล้วแต่ว่าผมจะนะครับ โฟกัสอยู่ตรงไหนอะไรประมาณนี้เนาะ ตอนนี้ผมก็ตั้งกล้องไว้นะครับดูการทำงาน ของจราจรสน.วิภาวดีหรือจราจรกลางครับ ระมัดระวังครับ เอ่อเวลาเจอตำรวจก็ก็เบรกนะครับเบรกอย่าไป ชนเจ้าหน้าที่นะครับนะ เออแต่ถ้าเบรกไม่อยู่อันนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับอันนี้ เขาจะ เขาจะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ครับ โอเคทุกคนนะครับ มีใครเข้ามาก็ช่วยนะครับ แชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้ เราจะมานำเสนอนะครับในป้อมประนอมไว้นะครับ ภาพบรรยากาศสดๆนะครับห้าแยกลาดพร้าวตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกา ห้าสิบ สองนาทีโดยประมาณครับ บรรยากาศสดๆนะครับนี่ท่านชมกันสดๆเลย ใน YouTube Live จนกว่าจะได้ใบสั่งแต่ละใบนี่ก็ลำบากครับเข้าใจอยู่นะครับมาสู้ๆกันแล้วกันนะครับ แต่ละใบแล้วมีค่านะครับ เห็นไหม เรียบร้อย เป็นยังไงครับนี่แหละครับให้ทุกคนเห็นเลยนะครับว่า ใครที่เข้าทางผิดนะครับเขาเรียกว่าชีวิตเปลี่ยน <laughs> เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับนะ เออจะเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยหรือเปลี่ยนยังไงนะครับเรา เอาเห็นประมาณนี้แล้วกันเอาไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับสำหรับ มือใหม่นะครับมือเก่ามือใหม่ อ่าใครที่ยังไม่ติดตามนะครับทางบ้านฟ้านะครับ P O M เว้นวรรค P R A N O R M นะครับนะ ผมจะสลับกันนะครับบ้าน อ่า YouTube Live แล้วก็ บ้านฟ้านะครับจะไลฟ์ทั้งสองนะครับแล้วแต่ว่า อ่าสะดวกกันไหนนะครับสลับสลับกันไปนะครับอืม ตอนนี้ก็มาทักทายกันนะครับคิดถึง อ่า เอฟ ซี ใน YouTube Live นะครับทุกๆคนอ่าใครที่ยังไม่ติดตามนะครับสามารถ อ่าติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับ การประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ทุกคนเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจร ป้อมประนอมเห็นที่ไหนลงที่นั่นครับนะ ลงไปก็ไปชื่นชมทั้งชื่นชมเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็สังเกตการรณรงค์นะครับ เป็นนโยบายหลักของสมาคมนักรบด่านเถื่อนเรานะครับ ไม่มีนโยบายที่จะมาด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนโยบายนี้ไม่มีนะครับท่านผู้ชม ผมจะเตือนทุกครั้งนะครับสำหรับ ทุกคนที่ อ่าชมผมนะครับห้ามด่าตำรวจ <laughs> อันนี้ขอเตือนแล้วกันนะครับทุกคน อ่า เดินเสร็จก็ประมาณนี้ อ่ะนะครับ ผมก็ อาจจะได้นะครับชมแบบนี้แล้ว ยุติในช่องนี้นะครับไปชมในบ้านฟ้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวขอเปลี่ยน อุปกรณ์นิดนึงนะครับเจอกันใหม่ในบ้านฟ้าครับสวัสดีครับ